จากที่น้องได้มาแล้วนะครับว่า x เนี่ยคือลบ2น้องเอาลบ2เนี่ยมาแทนค่า x ในเมทริกซ์ B เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลบ2ตรงนี้ก็จะเป็นลบ2บวก1ก็คือลบ1ตรงนี้ก็จะเป็น2คูณกับลบ2น้องก็จะได้เป็นลบ4ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับน้อง ให้ m คือเมทริกซ์มิติ2คูณ2นี้นะครับโดยที่สมาชิกข้างในก็คือกขคง น้องจะได้ว่า m inverse จะมีค่าเท่ากับ1ส่วนกงลบคข คูณกับเมทริกซ์งลบขลบคก ตรงนี้ก็เกิดจากซ้ายบนกับขวาล่างสลับที่กันนะครับ จากกงก็เป็นงก และตรงนี้ก็เกิดจากเอาค่าลบเติมเข้าไปจากซ้ายล่างขึ้นไปขวาบน จากคขก็จะกลายเป็นลบคลบข และจากความรู้พื้นฐานที่ว่า m inverse จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน det m คูณกับ adjoint ของ matrix m ดังนั้นเมื่อเทียบกันแล้วนะครับน้อง det m ก็จะมีค่าเป็นกงลบคข และ adjoint ของ matrix m ก็คือ เมทริกซ์งลบขลบคกนะครับ ดังนั้นนะครับน้อง adjoint ของ matrix M น้องสามารถหาจาก matrix M ได้โดย ซ้ายบนกับขวาล่างเนี่ยสลับที่กัน และซ้ายล่างขึ้นไปขวาบนเนี่ยน้องเติมลบเข้าไป ดังนั้นนะครับน้อง adjoint ของ matrix B น้องหาได้จาก matrix B โดยเอาซ้ายบนกับขวาล่างเนี่ยสลับที่กันลบ2ก็จะมาอยู่ตรงนี้3ก็จะมาอยู่ตรงนี้ และน้องก็เติมลบเข้าไปจากซ้ายล่างขึ้นไปขวาบน ตรงนี้น้องก็จะได้เป็นลบของลบ4ตรงนี้น้องก็จะได้เป็น ลบของ ลบ1ลบเจอลบได้เป็นบวกนะครับน้องก็จะได้เป็น4ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับน้องก็จะได้เป็น1ดังนั้นนะครับน้อง adjoint ของ matrix B ก็คือ matrix 3 1 4 ลบ2ก็จะตรงกับตัวเลือกที่4นะครับดังนั้นข้อนี้น้องจึงตอบข้อ4โอเคนะครับ